ดู ข้าวหน้าหมูสไปซี่น่ากินไหม ข้าวหน้าหมูสไปซี่ อืม อืม คำโตๆ หมูนุ่ม ข้าวนิ่มอร่อยมาก อืม สุดยอดมากเลย ไม่เผ็ดมาก อืม หมูนุ่มสไปซี่ อืม ซอยหมูบางมาก ซอยหมูนุ่มอร่อยมากเลย อืม อืม ดูกุ้งก็ดิ อันนี้มาจากถ้วย ข้าวราดแกงกะหรี่กุ้งกรอบ โอ้โห แป้งกรอบมากกุ้งนิ่ม อืม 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 กรอบ อืม น้ำซุปมิโซะ อืม โอ้ย คล่องคอมากเลย อืม อืม เดี๋ยวมีรูปร้านอะไรให้ดูตรงนี้ ไปฮะ หวานจี๊บหวานจี๊บไปแล้ว